ท่านผู้มีเกียรติครับตอนนี้เราเข้าสู่วินาทีสุดสำคัญคู่สุดท้ายผมขอใช้ชื่อนี้ว่าจัดหนักจัดไปไทยไฟท์จัดให้ครับวินาทีนี้ Junior Middleweight 70 กิโลกรัมเราจะได้ชมการแข่งขันโดย Buakaw Por Pramuk คู่แข่งของเขามาจากฝรั่งเศสขุนศึกนโปเลียนไมเคิล พิสเทโล
ไมเคิล พิซิเทโล ขุนศึกนโปเลียนประเทศฝรั่งเศส
ทุกคนในประเทศไทยรู้อยู่แล้วครับว่าผมกำลังจะประกาศชื่อใคร แต่ก่อนที่จะไปความเก่งของเขาโด่งดังไปทั่วโลกเขาเป็นเจ้าของสถิตินักมวยค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยสถิติการชกของเขา 412 ไฟต์ชนะ 362 และเป็นการน็อกเอาท์มากกว่า 50 ครั้งเขาคนนี้คือ Thailand's National Treasure สมบัติของประเทศไทย Buakaw White Lotus Por Pramuk
Buakaw Por Pramuk ดำ .com ประเทศไทย มวยไทย จิตวิญญาณของคนไทย ที่ไหลเวียนอยู่ในสายเลือดมาตั้งแต่เกิด ได้ร่วมสร้างชาติ ร่วมสร้างแผ่นดิน เป็นเรือนเกิด เรือนตาย สืบตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย จำที่พวกเราต้องรักษาไว้ ให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป เราภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยและมีมวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งบทเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตก อแต่ดามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝาเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
อยู่กับสปอร์ตอาร์ตคุณนพพรวาทิน สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับ มาถึงคู่นำรายการแล้วครับ เป็นคู่ที่แฟนๆรอคอยเป็นเอกลักษณ์ของบัวขาวครับ เวลาเดินออกมานี่จะมีเพลงประจำตัวนั่นก็คือบางระจันวันเพ็ญของคุณแอดคาราบาวครับ ซึ่งเป็นเพลงที่บัวขาวบอกว่าฟังแล้วตัวเองมีความฮึกเหิมมากนะครับ บัวขาวมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ
อายุ 29 ปี เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2525 ชื่อจริงว่านายสมบัติบัญชาเมฆนะครับ ส่วนสูง 174 เซนติเมตร 412 ครั้งครับ
โอ้โห
ชนะ 362 ครั้งครับ รอบแรกก็ชนะนักมวยจากเคมารูนมา ประวัติดีกรีนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เอาที่จำได้ครับ ดีกรีแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย 126 ครับ 135 ปอนด์ แล้วก็เป็นอดีตแชมป์ประเทศไทย 126 ปอนด์ครับ มีกำนันประมุขโรจนตันให้การสนับสนุนครับ
จะเจอกับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับไมเคิลพิสเชโลนะครับอายุ 28 ปี ส่วนสูงนี่ 182 เซนติเมตรนะครับ หนัก 70 กิโลกรัม ชกมาแล้ว 56 ครั้ง ชนะ 38 ไฟต์นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ 2011 ของโคนาทีมทัวร์นาเมนต์แชมเปี้ยน แชมป์ 2010 WPMF World Muay Thai Champion 70 กิโลกรัมด้วยครับ ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ ฝรั่งเศส แล้วก็ยืนเป็นพี่เลี้ยงของมิเคลพิสเชโลก็คือชาวฝรั่งเศสเช่นกันก็คือฟาบิโอพิก้านั่นเองครับ มาลุ้นเป็นกำลังใจและเป็นพี่เลี้ยงให้ด้วย
เป็นนักมวยไทยที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกแหละครับว่ากันอย่างนั้น
แล้วก็เป็นนักมวยไทยที่ดังที่สุดในโลกด้วยครับแน่นอน
ใช่ครับ ใครที่ มีมวยไทยอยู่ในหัวใจไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยครับ ก็ต้องรู้จักครับ Buakaw Por Pramuk กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีธวัชชัยทองฤทธิ์ครับ ทำหน้าที่เป็นผู้ชี้ขาด เขาบอกว่าเดินทางมาดูบัวขาวไหว้ครูมวยก็คุ้มแล้วครับแมทธิวเพราะว่าไม่บ่อยครั้งนะครับที่เราจะเห็นบัวขาวชกในเมืองไทยนะครับ
โอ้โห ก่อนที่จะเริ่มไทยไฟท์ครั้งนี้ก็ประมาณ 7-8 ปีนะครับชาวไทยไม่
หายไปประมาณ8 ปีครับบัวขาวฮะ
8 ปีนะครับไม่มีใครเห็นชกในประเทศไทย มีแต่ผ่านทีวีที่ญี่ปุ่นหรือว่าประเทศอื่นๆ
ครับ ฮะ
แต่ตอนนี้กลับมาแล้วครับ
ครับ
แล้วพร้อมที่จะเข้าไปชิงชนะในรอบชนะเลิศของไทยไฟท์ปี 2011 18 ธันวาคมนี้เองครับ
ครับนี่เป็นท่าพระรามแผงสอนนะครับ บัวขาวแล้วก็อาหารที่เขาชื่นชอบมากที่สุดนั่นคือปลากระพงทอดน้ำปลาครับเป็นอาหารที่บัวขาวชอบมากที่สุดครับ
โอ้โห
ฟิตซ้อมอยู่ที่แถวแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ กำงานประมุขโรจนตันให้การสนับสนุนต้องซ้ำครับ
โดนจนได้
ยิงแล้วต้องซ้ำครับ <laughs> เป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับเป็นเรื่องของการตัดไม้ข่มนาม
โดนจน
เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออบอุ่นร่างกายเลยครับในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬายุคใหม่ครับนี่เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับ
เป็นการ ครับผม สวยงามจริงๆครับต้องยอมรับ muay thai นี่ก็เป็นกีฬาประจำชาติคนไทยนะครับ อยากให้ไปซ้อมกันเยอะๆจะได้เป็นเหมือนพี่บัวขาวทั้งเก่ง ทั้งหล่อทั้งมีเงินใช้สบายๆชีวิตนี้นะครับโอ้โหจาก
ก็มาพร้อมๆกันนะครับ
muay thai ทั้งนั้นครับ
นี่ถ้าอยู่ตามบ้านนอกคอกนาหรือว่าตามต่างจังหวัด ยึดนะครับเล่นกีฬาอะไรก็ได้แมทธิวแต่ว่าถ้ามวยไทยนี่สามารถประกอบเป็นกีฬาอาชีพได้เลย
ครับผม
ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุนนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน 12 ชนิดกีฬาครับ ที่สามารถประกอบเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ครับสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง
เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวด้วยครับ
แล้วก็ประเทศชาติด้วยครับ
นี่แหละครับ
นี่ครับแฟนคลับของ
แล้วมาอีกแล้วครับ
บัวขาวนะครับ แฟนคลับของบัวขาวครับ มาทั้งจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ในเมืองไทยด้วยครับ
โอ้โห
โอ้โห น่าปลื้มใจแทนครับ
มาสองช่อเลยครับวันนี้
ไม่มีมาทางผู้บรรยายเลยนะ ยกแรกครับแฟนๆครับดูว่าจะจบอย่างไรครับคู่นี้
บัวขาวก็เป็นอีกหนึ่งคนไทยครับที่ได้ประสบภัยน้ำท่วมไปด้วยครับเพราะว่าค่ายที่แปดริ้วนี่ก็น้ำท่วม
<laughs> ครับ
แต่ว่าไม่มีอะไรเอาอยู่ครับสำหรับบัวขาวคนนี้ยังซ้อมต่อไปครับ น้ำท่วมก็ต้องซ้อมครับ
รู้จักระเบียบตัวเองรู้จักเอาชนะตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะชนะคู่ต่อสู้บนสังเวียนนั่นหมายถึงว่าความมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมครับนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนครับ ต้องทุ่มเทแล้วก็มีความมุ่งมั่น แต่ว่าเรื่องของมวยไทยอย่างที่ผมเรียนไว้ครับร่างกายอาวุธจิตใจต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
แน่นอนครับ เปิดมาก็จิ้มท้องเลยครับบัวขาว นี่แหละครับและก้านคอโดนไม่เต็มนะครับ
เรานั้นสูงแค่174นะครับ คู่ต่อกรจากฝรั่งเศสนั้น182
ได้เปรียบนิดหน่อยครับสำหรับส่วนสูง แต่ประสบการณ์และฝีมือบัวขาวนี่กินขาดอยู่แล้วครับ
ดูว่าหัวใจของ คู่ต่อสู้นั้นจะยืนหยัดได้หรือเปล่าครับไมเคิล
หน้าตามุ่งมั่นครับมากครับ บัวขาวไม่ประมาทแน่นอน
มีโอกาสได้พูดคุยกับบัวขาวบอกว่านักมวยที่เก่งกาจที่สุดรองจากประเทศไทยนั่นก็คือฝรั่งเศสครับ
ครับมีนักมวยเก่งๆหลายคนครับ เดี๋ยวนี้มาซ้อมกินอยู่ที่ประเทศไทยครับ ฝีมือก็ไม่แพ้กันสักเท่าไหร่ครับ
ประเทศฝรั่งเศสนั้นก็มีพี่หมูครับภูผาน้อยวรวุฒิครับพี่หมูแข้งทองไปปักหลักสอนอยู่ที่นั่นหลายๆปีนะครับแต่ว่าตอนนี้กลับมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วครับ
นี่แหละ
เป็นเพื่อนรักของพี่ชีพครับวิชาน้อยพรทวี อ้าวแล้วครับเจาะขาไปก่อนครับทางด้านของบัวขาว โหลดเตี้ยลงมาก่อนครับแมทธิว
ครับผม
ไม่ใช่รถซิ่งตามท้องถนนนะครับแต่ว่าเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะให้คู่ต่อสู้ช้ำครับ นี่ครับขอซ้ายแล้วหักมา ใช้กำลังเยอะนี่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเรานั้นปล่อยน้ำหนักขึ้นไปนะครับชาวต่างชาตินั้นเขาใหญ่แบบธรรมชาติครับ
ครับ ใหญ่ธรรมชาติครับจริงด้วย ชั่งน้ำหนักเมื่อวานแต่วันนี้ก็ฟื้นมาผมเชื่อว่าหลายโล 75 แน่ๆครับวันนี้
ครับ ไม่ใช่ว่าจะเคี้ยวง่ายๆนะครับเรื่องของมวยไทยยุคนี้พอตอนนี้ศิลปะมวยไทยในต่างแดนนั้นคน ต่างชาตินั้นเขาเรียนรู้แบบถูกวิธีนะครับ แล้วก็ทุ่มเทเหลือเกินครับเรื่องของการ ฝึกฝนความมีระเบียบวินัย เกิดเป็นคนไทยมีมวยไทยเป็นกีฬาประจำชาตินั้นต้องภาคภูมิใจครับ
ครับผม
หลายๆชนิดกีฬามีการประยุกต์เพื่อให้สนุกสนานมากขึ้น
ครับผมช่วงนี้พักสักครู่ครับกลับมาเจอกันในยกที่2
ครับ นี่เป็นภาพช้ายกแรกที่ผ่านมาครับ แม่ตะเกียงด้านซ้ายของบัวขาวก็มีอาการบวมๆปูดขึ้นมาครับ ไม่ทราบว่าไปโดนอะไรนะครับ
ถือว่า ยังป้องกันตัวดีครับสำหรับฝรั่งเศสนี้
โอ้
พิสเชโล
ฮะตาซ้ายดูเหมือนจะมีปัญหาแล้วครับ
โอ้
โอ้ตาซ้ายนี่มีปัญหาจริงๆครับแมทธิวครับ
ไม่รู้ไปโดนตอนไหนนะครับ
นี่ครับเรื่องของศิลปะการต่อสู้นี่ต้องละเอียดจริงๆนะครับ ขึ้นมาแล้วจะเร่งน็อกคู่ต่อสู้นี่ก็อันตรายครับอย่างที่ผมเรียนไว้ก็ชาวต่างชาตินั้นเขาใหญ่แบบธรรมชาติ
ครับ
ไม่ต้องปล่อยน้ำหนักขึ้นไปไม่ต้องรีดกระเพาะลงมาครับแต่ว่าเป็นน้ำหนักที่มั่นคงขณะที่เรานี่ปล่อยเวทขึ้นไปครับพอเสียดสีประทะแล้วต้องระวังครับแมทธิว
จริงด้วยครับแล้วก็อย่างที่เห็นอยู่ความใหญ่ยาวก็ได้เปรียบเช่นกัน
แม่บัวขาวดูเหมือนจะย่ามใจเกินไปครับ ต้องสาดอาวุธยาวๆไปก่อนเลยครับนี่ครับอย่างนี้ถือว่าถูกต้องถ้ามัวจะไปเล่นสับศอกวงในเนี่ยเพราะเขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบดีๆครับ
ตีเข้าไป
ความเป็นมวยหลักเหลี่ยมความแข็งแรงนั้นเราดีอยู่แล้วครับค่อยๆนวดสะสมไปเรื่อยๆครับ ไปผีผลามกอดรัดฟัดเหวี่ยงจะเร่งให้น็อกนี่อันตรายนะครับ แม่ดูเหมือนทางด้านของคู่ต่อสู้ ไมเคิลเองก็รู้เลยครับพยายามจะล็อกแขนมัดแขนเอาไว้ เรายังไม่เห็นแข้งยาวๆนี่ครับแม่เตะหลุดครับเตะซ้ายหน้าหลุดครับ
ยับไปไม่เข้า
ต้องระวังครับอ้าวแล้วลูกนี้สวยครับลูกนี้สวยครับซ้าย
แล้วก็โดนเข่าเข้าไป ตามด้วยแข้ง
อัดเข้าไป2 ดอกครับ เราเองก็ไม่เคยเห็นบัวขาวนั้นตาปูดปิดนะครับแมทธิว วันนี้โอ้โหอาการน่าเป็นห่วงครับบัวขาว
ปกติไม่ค่อยจะโดนนะครับแต่วันนี้ พลาดไปนิดนึงนะครับแต่ว่ายกนี้ก็มาแรงครับ
ตาซ้ายเริ่มจะดีขึ้นมาครับ นี่ครับต้องเล่นอาวุธยาวๆไปก่อนครับ ระยะประชิดนั้นเขามีหมัดนะโอ้ยสวยครับแข้งขวา
ตามด้วยแข้ง
ยัดเข้าไปเต็มลำตัวครับ นี่ครับศอกแล้วแทงขวาอีกทีหนึ่ง บิดมาครับบัวขาว มีนักวิทยาศาสตร์การกีฬามาดูแลเป็นพิเศษครับบัวขาวหักลงไปโอ้ยแทงซ้ายดอกนี้โดนเต็มๆครับไมเคิล ยังไหวอยู่นะครับ กรรมการธวัชชัยทองฤทธิ์ บัวขาวเหมือนจะจับทางได้นะครับนี่ครับมีลูกทีมนำเข้าไปแล้วเกาะในครับลากมาแทงซ้ายทีหนึ่ง
จะตี
บิดไม่บิดครับตีไม่ตีครับตีขวาอีกทีหนึ่งเอาเลยครับ
ตีเข้าไปตีหน้าขา
อย่างนี้ถือว่าเดินเกมถูกนะครับ ยกแรกนั้นย่ามใจไปนิดนึงครับไปมั่วไปเร่งตัวเองครับ ค่อยๆนวดเข้าไปแม่มีศอกไม่ศอกกับไมเคิล
นี่แหละครับตาม
เอาละครับเริ่มจะเข้าทางบัวขาวครับ ไปเรื่อยๆครับ
ได้เปรียบแล้วครับปลายยกนี้
ไม่ได้แล้วก็ต้องไม่เสียด้วยนะครับ นี่ครับสับศอกเข้าไป
ต้องไม่โดน
ได้ยับประชิดหักศอกแล้วมีเด้งตี
แต่ละดอกนี่เน้นๆเลยครับบัวขาว ทั้งศอกทั้งเข่าและนี่แหละครับ
โอ้โห ไมเคิลเองก็พยายามจะเสี่ยงศอกนะครับ กะแรกเหมือนกันครับไมเคิล
ตีไม่ตีตีเข้าไป นี่
เริ่มจะนิ่มเหมือนกระท้อนแล้วครับนิ่มเหมือนกระท้อนครับ
เอา
ยิ่งนวดยิ่งนิ่มยิ่งหวานยิ่งอร่อยครับ พักสักครู่ครับยกนี้ทำดีครับเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับแมทธิวรูบาชาครับนี่ครับ
มาดูภาพไฮไลท์ครับ
ยกที่2นี่ถือว่าทำดีขึ้นมาครับ
ครับผมไป
ยกแรกนี่ไปเร่งตัวเองมากจนเกินไปครับพยายามจะเอาใจแฟนๆแล้วก็จะขย้ำให้น็อกเลยนี่ไม่ได้นะครับนี่ครับจังหวะโดนศอกของไมเคิล โอ้โหดูครับชาวต่างชาติเห็นแล้วเสียวไส้
ไปฝืนไม่ได้
มวยไทยต้องค่อยๆไปนะครับค่อยๆนวดไปเรื่อยๆเหมือนรถแหละครับสตาร์ทแล้วเร่งเลยไม่ได้ครับมวยไทย
ครับผม
เอาว่ากันต่อยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายมาแล้วเปิดด้วยแข้งซ้ายหนักๆเข้าไป บัวขาวเดินหมัด
ช่วงพักยกให้น้ำนี่เจ้าอุ ธีรพัฒน์ครับ เพื่อนรักของบัวขาวก็ยกนิ้วให้ดูครับว่าบัวขาวนั้นมองเห็นหรือเปล่านะครับเพราะว่าตาซ้ายนั้นบวมปริขึ้นมาครับไม่ทราบว่าโดนศอกหรือโดนหมัดหรือว่าโดนอะไรของคู่ต่อสู้ นี่ครับเตะซ้ายหน้าของบัวขาวมีศอกหักสั้นๆโอ้เลือดกำเดาโอ้ยโชว์ความแข็งแกร่งครับ
และนี่
ยกเททิ้งไปเลยครับ
แข็งแรงจริงๆ
แม่แต่ว่าลูกนี้เนี่ย muay thai นั้นผิดกติกานะครับ
<laughs>
ยกเททิ้งนี่ผิดกติกานะครับ
ต้องหักล้มครับทุ่มไม่ได้
ถือว่าอุ้มเททิ้งนะครับโอ้อุ้มหักนี่ไม่ได้นะครับ
และศอกเต็มขาไปแล้ว
โอ้ โดนศอก โดนศอกครับหล่นเลยครับไมเคิลโดนศอกครับ
โอ้
โดนศอกครับ โดนศอกครับหล่นเลยครับไมเคิลเอาละครับนับแปดรอดไม่รอดครับ
นับแปดไปเรียบร้อย
รอดไม่รอดครับ
ยังมึนอยู่หรือเปล่า
บัวขาวเองพยายามจะเอาใจแฟนๆเกินไปครับบางทีบางครั้งไปเร่งมากครับแม่ต้องระวังนะครับเพราะว่าตัวเองนั้นมองเห็นข้างเดียวนะครับ ต้องนิ่งโอ้นี่ครับมีจังหวะโดนหมัดเหมือนกัน โอ้โหเราไม่เคยเห็นบัวขาวเจ็บขนาดนี้เหมือนกันครับแมทธิว
วันนี้โดนไม่น้อยครับ
ชกมวยไทยมาเยอะพอสมควรนะ
แต่ศอกสั้นเมื่อสักครู่นี้สวยจริงๆครับ
ระยะประชิดนะครับสับศอกสั้นๆเข้าไปแข้งซ้ายหน้าไอ้นี่ครับต้องระวังครับเพราะว่าตัวเองนั้นเห็นข้างเดียวนะครับ ไม่จำเป็นนี่อย่าไปแลกเลยครับ เพราะว่าได้นับไปแล้วนี่มีคะแนนตุนไว้เยอะแล้วครับ
ฝรั่งเศสต้องเดินแล้วครับตอนนี้ คะแนนตามอยู่เยอะต้องน็อกเท่านั้นแต่ตัวเองจะโดนหรือเปล่า
โอ้โหนี่ครับ เหมือนกับบัวขาวต่อให้ครับมองเห็นข้างเดียวครับ มองเห็นข้างเดียวครับแล้วไม่ประมาทครับค่อยๆเลือกจิ้มเอา ซ้ายหน้าดีดไปเรื่อยครับพอคู่ต่อสู้ขยับแล้วก็ดีดครับคู่ต่อสู้ขยับแล้วจิ้มทองแล้วมีศอก
โอ้ย
สวยงามมากครับศอกขวาสั้นๆหล่นเลยครับ กรรมการไม่นับเลยครับทีเดียวครับนี่ครับบัวขาวโอ้โหสุดยอดครับ
เรียบร้อย
ยังเป็นทีเด็ดของบัวขาวครับ โอ้โหศอกสั้นเข้าไปทีเดียวครับ นี่ครับขึ้นไปยืนบนเชือกเลยครับบัวขาวแฟนๆยืนกันหมดสนามเลยครับ นี่ครับความยิ่งใหญ่ของบัวขาวครับ แม่ทำท่าจะเพลี่ยงพล้ำอยู่แล้วครับ สับศอกทีเดียวครับชนะน็อกยก3ไปเลยครับ โอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
The winner is
ตัวเองตาซ้ายนั้นปิดไปแล้วครับ
Buakaw White Lotus Por Pramuk ใครอยากจะดูความมันแบบนี้ในรอบชิงชนะเลิศ เดี๋ยวเรามีคำตอบช่วงหน้านะเน็กกับแมทธิวได้กลับมาเจอกันครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอเสียงให้บัวขาว
เดี๋ยวลองฟังความรู้สึกของเขาจากปากสดๆตรงนี้เลยนะครับ
เขาสำคัญมากฮะ
ว่าวินาทีสำคัญเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นครับ มาแล้วมา
เรากำลังจะเข้าโฆษณาแต่เขาชนะเราต้องสัมภาษณ์เขาก่อน
ฮะ
บัวขาวนิดเดียวเราเห็นในยกที่สองตาเนี่ยปูดคนชักเริ่มดูและเสียวไส้อะไรทำให้คุณกลับมาในยกนี้ได้แล้วก็ชนะเคโอด้วย
ก็เพราะคนทุกคนในที่นี้มาเชียร์ผมครับ
โอเค แล้วในรอบชิงชนะเลิศนะครับคุณมั่นใจแค่ไหนครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ที่ชนะผ่านเข้ารอบมานี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ก็ต้องมั่นใจสิครับเพราะคนทุกคนให้กำลังผมกำลังใจผมเช่นเคยครับ
โอ้ เอาละครับ
รอบชิงคุณจะเจอกับทางด้านของแฟรงค์ จิออร์จี้จากออสเตรเลียฝากอะไรถึงเขาหน่อยไหม
ครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจผมวันนี้แล้วก็อย่าลืมมาหน้า อย่าลืมให้กำลังใจเช่นเดิมครับผม
เอาละครับ ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้บัวขาวไม่อยากเห็นตัวเองในกระจกแน่เพราะหน้าตาดูแย่มากนะครับแต่ยังไงวันที่ 18 นะครับกลับมานะครับในรอบชิงชนะเลิศพวกเราทุกคนคนไทยเอาใจเชียร์อยู่ Buakaw Por Pramuk
ขอเสียงดังๆให้บัวขาวเลยครับ อยากฟังทุกคนตะโกนชื่อบัวขาวบัวขาว บัวขาว บัวขาว
บัวขาว
ปออะไร ปออะไร สุดยอด
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ